ดอกลีลาวดีพี่น้อง เอามาแช่น้ำเกลือไว้ซะก่อนจ้ะ วันนี้จะมาทำเมนูนะจ๊ะ นานาพันธุ์ชุบแป้งทอดพี่น้อง อืม หลายอย่างหลายแนวจ้ะ อันนี้ดอกลีลาวดีเอามาแช่น้ำเกลือไว้พี่น้อง จักแป๊บหนึ่ง มาดูกันพี่น้อง แช่แช่น้ำเกลือนี่บ่ได้จำกัดเวลาเด้อจ้ะ เฮาสังเกต เวลาเฮามาดมเบิ่งกลิ่นเพิ่น อ้ายบ่มีกลิ่นนะพี่น้อง บ่บ่มีกลิ่นหอม หรือแบบว่าเอากลิ่นแบบจางไปเลยบางคนเพิ่นก็แช่น้ำแช่ไว้ทั้งคืนนะพี่น้องแช่ไว้เบิดคืนถ้าเฮาบ่อยากแช่บ่อยากเสียเวลาแช่เฮาก็ไปหาเก็บเอาดอกที่ที่มันหล่นแล้วนะแม่พี่น้อง อืม ดอกที่มันหล่นแล้วนะจ๊ะ อันนั้นบ่อยากแช่ก็ได้อันนั้นนะเพราะว่ามันสิ อืม เริ่มกลิ่นเริ่มบ่มีแล้วพี่น้อง ไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ โอเค ใส่ได้ พิสูจน์กลิ่นแล้วนะคะ <laughs> คุณหมอพิสูจน์กลิ่นแล้ว <laughs> อิ๊วเบิ่งมีอิหยังแหน่ที่เฮาสิทอด มีดอกเข็มพี่น้อง ดอกเข็มดอกเล็กๆ แล้วก็ดอกเข็มดอกใหญ่มาจักหน่อยลีลาวดี ยอดตำลึงนะคะ อันนี้เทิงยอดชะอมเทิงผักกระถิน ยอดผักเกษตรเฮานี่พี่น้องนี่ยอดผักเกษตร อันนี้ชะอม ผักบุ้งพี่น้อง อืม จะชุบทุกอย่างที่อยากจะกิน <laughs> ใส่แป้งหยัง นี่ละแป้งที่จะใส่พี่น้อง แป้งโกกิเฮานี่ละโอ้โอ้พอแล้ว เติมน้ำเข้าไป แล้วก็คน มา เริ่มกันเลยนะจ๊ะ สิทอดใบตำลึงก่อนพี่น้อง ต่อไปก็เป็นผักบุ้งนะจ๊ะ ผักขา ผักขากับผักกระถิน ผักเกษตรนะจ๊ะ ต่อไปก็ดอกเข็ม อันนี้ดอกเข็มนะพี่น้อง และสุดท้ายนางเอกของเรื่อง ลีลาวดีมีแต่ให้ อะไรนะ แต่ห่วงพี่ ลีลาวดี แล้วละจ้า มาเด้อบัดนี้ โอ้ย พุ่นนะ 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 บ่จิ้มน้ำจิ้มเด้อสิแก้มส้มตำพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีเป็นทางการ มาเด้อจ้า บ่มาโดนเด้อมาแป๊บเดียวมาซิมให้เบิ่งซื่อๆสิซิมหยังดีก่อนน้อ สิซิมหยังก่อนดี อันนี้ผักบุ้ง หือ หอมผักบุ้ง อันนี้ผักขา อืม ผักขาแซ่บ วันนี้มาซิมดอกเข็ม อืม ครั้งแรกที่กินดอกเข็ม อืม อืม ดอกเข็มแซ่บ กลมกลืนกันเลยกับแป้ง ดอกเข็มแซ่บพี่น้อง เข้ากันกึบเลยกับแป้งโกกิ อืม ผักตำลึง ครั้งแรกคือกัน กินผักตำลึงทอด อืม แซ่บอยู่ สุดท้าย ลีลาวดี ครั้งแรกคือกันพี่น้อง อืม ออกขมๆนิดนึง ไปออกขมๆลีลาวดีออกขมนิดนึงบ่รู้ว่าคนอื่นทอดเขาเจ้าสิเป็นจั่งซี้บ่พี่น้อง อืม ดอกเข็มแซ่บกว่าหมู่พี่น้อง ดอกเข็มชนะเลิศ มาซิมให้เบิ่งดอกนี้ดอก ดอกเข็มแซ่บ เข้ากันกึบเลย อืม ไปแล้วจ้า บ่จะเฮ็ดยาว เฮ็ดให้เบิ่งซื่อซื่อบ่ซิมให้เบิ่งนำแหน่ผัดสิว่า อืม ดอกเข็มแซ่บ สรุปแล้วเมนูนี้ดอกเข็มแซ่บกว่าหมู่